ราศีธนู การงานดี เลื่อนตำแหน่งก้าวหน้า การเงินดี มีโชคลาภ ความรักดี สุขสมหวัง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ พยากรณ์ดวงรายปักษ์กันนะครับ ช่วงวันที่ สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนูครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีธนู พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า ธนูดวงดีทุกเรื่อง หรือว่าท่านใดต้องการพรอันประเสริฐก็ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงิน แล้วก็ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาววาสนา ช่วงนี้ราชาโชคนะครับ แต่จรถอยหลังก็จริงนะครับ มันหมายถึงว่าได้ เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆเดิมๆครับ ได้ไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าที่แก้ไขไม่ตกก่อนหน้านี้นะครับ คุณไปหยิบจับปรับปรุง ทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำได้ แล้วก็มีโอกาสแก้ไขปัญหาได้ดี แล้วก็ราบรื่นสำเร็จสูงนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวจุลพันธุด้วยนะครับ ความหมายดีนะครับ หมายถึงว่าได้มีความเกี่ยวข้องที่ดีนะครับ สัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่า รวมถึงการ แต่บอกมีเรื่องของโชคลาภนะครับ มาจากเรื่องของครอบครัวด้วยส่งเสริมกันดีครับ หมายถึงถ้าประกอบอาชีพนะครับ กิจการร้านค้าธุรกิจกับคนในครอบครัวนะจะส่งเสริมเรื่องของดวงสมพงษ์แล้วก็การทำมาค้าขายไปอย่างดีนะครับ ดาวพระจันทร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนมรณะก็ย้ายราศีอยู่หกครั้งครับ เรามาดูช่วงสัมพันธ์ที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษบ้างนะครับ ช่วง วันที่ สิบแปด สิบเก้า ช่วงนี้เป็นดาวที่ให้คุณนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งจุลจักรแล้วก็อยู่เรือนลาภะช่วงนี้มักมีโชคลาภนะครับ จากการทางไกลหรือว่าการติดต่อประสานงานทางไกลช่วงนี้คุณทำได้ดีครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับ ช่วงนี้ก็ ดาวเป็นเรื่องดวงพลิกกลับหรือว่านิจจพังคะราชาโยคนะครับ เรื่องของ โหราศาสตร์ชั้นสูงหมายถึงว่ามักจะทำได้ดีกับเรื่องยากๆนะครับ คุณทำกิจงานการใดยากๆคุณทำได้นะครับ หรือว่า เรื่องของเกณฑ์สุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ถ้ารักษาอย่างจริงจังในช่วงนี้จะหายได้เร็วนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ครับ ช่วงนี้ ต้องเตือนชาวลัคนาราศีธนูครับ ในเรื่องของการ เดินทางไกลนะครับ ยานพาหนะต้องระมัดระวังนะครับ พื้นลื่นพื้นถลายนะครับ แล้วก็ดูกฎวินัยจราจร ไม่ประมาทนะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องของ การดีลงานใหญ่ๆงานสำคัญถ้าเลื่อนไปได้ก็เลื่อนนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ครับ ช่วงนี้ เป็นเรื่องของการเงินนะครับ ถ้า อาจจะมีรายจ่ายนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่า ถ้าเป็นเรื่องของการ เจรจางานเกี่ยวข้องกับการเงินช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีครับ อาจจะผิดพลาดแล้วก็ตัวเลขได้นะครับ ค้าขายช่วงนี้ ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของบัญชีรับจ่ายนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ครับ ช่วงนี้ก็ มองเรื่องของการ ทำงานก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจกันได้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ครับช่วงนี้ก็ต้องคุยกันให้ดีครับเป็นคนในครอบครัวนะครับอาจจะ ไม่เข้าใจกันหรือว่าพยายามใช้ข้อมูลใช้เหตุผลคุยกันนะครับถ้าใช้อารมณ์จะมีปัญหานะครับ แต่ภาพรวมก็ยังมีดาวคุ้มภัยอยู่นะครับดาวพระเกศครับดาวบุญใหญ่ยังอยู่ที่เรือนปัตตานีก็มักมีคนเพศตรงข้ามนะครับให้ความช่วยเหลือคุณดีครับ ซึ่งเรามาต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการงานนะช่วงนี้ตั้งแต่สิบแปด กันยายนเนี่ยก็กลับมาฟื้นเต็มที่แล้วครับเรื่องของ ดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงเนี่ยงานนับจากนี้ไปจะโดดเด่น อย่างที่สุดแล้วนะครับดาวมาครองราชโชคอุจจวิลาสแล้วก็มหาจักร การงานนะครับมักอิงกับการพัฒนาตัวคุณเองครับได้ใกล้ชิดสัมพันธ์ที่ดีกับ หัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้มีอำนาจในเรื่องของงานบริษัทองค์กรนะครับมัก ถ้าเป็นช่วงของการพิจารณาความดีความชอบคุณจะได้รับสิทธิพิเศษนั้นนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จถือว่ามีสูงมากนะครับ การทำมาค้าขายช่วงนี้ก็มักได้รับคำสั่งซื้อหรือว่าความช่วยเหลือนะครับการค้าขายกับลูกค้าประจำช่วยเหลือคุณดีนะครับซื้อของคุณมากขึ้นด้วยนะครับ ช่วง สิบแปดถึงยี่สิบแปด กันยายนครับดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนลาภะช่วงนี้ก็ เป็นราชโชคก็จริงครับอยู่ที่เรือนมรณะนะครับ มีโชคลาภหรือว่ารายได้พิเศษจากการทำงานถือว่ามีแน่นอนนะครับเพียงแต่จะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ครับช่วงประมาณ สิบเอ็ด วันนี้นะครับ ถ้าเป็นการทำมาค้าขายนะครับ ถ้าเป็นตัวเงินก็ดูให้ดีครับบางครั้งก็เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่มีบ๊ายบายรายทางอยู่บ้างนะครับ แบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ การสังคมโดยรวมครับเพื่อนร่วมงานในบริษัทองค์กรยังคงช่วยเหลือคุณดีครับโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะครับแล้วก็ นับแต่วันที่ สิบแปด เป็นต้นไปครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะก็มาอยู่ที่เรื่องการงานนะครับก็ชัดเจนว่าตลอด หนึ่งเดือนนับจากวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาราศีธนูจะมีคนช่วยเหลือทางด้านการงานมากเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะครับหัวหน้าเจ้านายช่วยเหลือคุณดีมากนะครับ ดาวพระอังคารครับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับท่านใดที่อยากจะเปิดตัวสินค้าตัวใหม่บริการ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ หยิบจับได้เริ่มได้เลยนะครับตลอดเดือนนี้ครับมีโอกาสทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ นับจากวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปครับดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธย้ายพร้อมกันนะครับเจ้าเรือนการงานของคุณจะขึ้นครองตำแหน่ง อยู่ที่เรือนเกษตราธิบดีนะเป็นอุดแล้วก็มหาอุดด้วยการงานของชาวลัคนาราศีธนูจะดีแล้วก็โดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีแล้วนะครับ ในรอบปีด้วยจะมีช่วงประมาณนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับถึง สิบห้า ตุลาคมการงานคุณช่วงนี้ งานบริษัทองค์กรถือว่าโดดเด่นไปที่สุดครับถ้าเป็นช่วงของการประเมินนะครับพิจารณาความดีความชอบคุณมีโอกาสสูงครับตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับดาวเปิดแล้วนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนอริก็ยังมาอยู่ที่เรือนสุภะถ้ามองเรื่องของการทำงานบริษัทองค์กรก็ต้องพยายาม รักษาน้ำใจในเรื่องของเพื่อนร่วมงานให้ดีครับหรือว่า ถ้าเป็นการทำงานใหญ่ๆก็ต้องดูแลเต็มการให้ดีครับเป็นดาวพระศุกร์ด้วยนะครับเรื่องของตัวเลขการเงินอาจจะผิดพลาดได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นการค้าขายครับในช่วง ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยต้องบอกโดดเด่นเฮงปังเป็นที่สุดแล้วนะครับแต่ยังไงซะก็ต้องดูแลเรื่องของบัญชีความถูกต้องของด้านตัวเลขหรือว่าตัวเงินนะครับ การทำมาค้าขายอาจจะเหนื่อยนะครับนอกจากนี้ไปแต่รายได้เข้ามาถือว่ามากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเรามาต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนการเงิน เป็นตำแหน่งเกษตรก็จริงนะครับแต่จรถอยหลังนะครับอยู่ที่เรือนสัตชะถ้าเป็นการทำมาค้าขายก็แนะนำว่าพยายามขายนะครับขายเป็นเงินสดนะครับ ถ้าเป็นเงินเชื่อมันจะต้องใช้เวลาเนิ่นนานพอสมควรครับดาวถอยหลังแล้วก็เป็นดาวพระเสาร์ด้วยนะครับเป็นดาวใหญ่ได้แน่นอนนะครับได้เงินแน่นอนแต่ได้ช้านะมันจะทำให้เราอึดอัดใจแล้วก็มีผลต่อเรื่องสภาพคล่องในระยะยาวนะครับก็ขายเป็นเงินสดครับถ้าทำงานบริษัทองค์กรนะครับก็ บริหารจัดการวางแผนให้ดีครับรายได้โดยรวมถือว่าปกติดี รายจ่ายนะครับอาจจะมีเรื่องของการสังคมอยู่บ้างที่เพิ่มขึ้นนะครับ ช่วง วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ครับช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ต้องซ่อมต้องแซมยวดยานพาหนะก็ต้องตรวจตาให้ดีถือว่า เป็นรายจ่ายที่ทำให้เราปลอดภัยสบายใจได้นะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องดู เรื่องของธุรกรรมการเงินด้วยอาจจะผิดพลาดได้นะครับเพราะว่าดาวอยู่ที่มรณะเช่นนี้ ต้องดูแลให้ดีครับระมัดระวังเรื่องของ ตัวเลขเลขบัญชีหรือตัวจำนวนเงินนะครับแต่นับจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ก็จะย้ายมาตำแหน่งที่เข้มแข็งแล้วนะครับอยู่ที่เรือนศุภะ สภาพคล่องนับจาก ยี่สิบแปด เป็นต้นไปก็จะกลับมาดีแล้วก็ฟื้นขึ้นเป็นปกตินะครับก็ต้องวางแผนในช่วงกลางเดือนแค่นั้นนะครับ รายได้โดยรวมถือว่าปกติดีนะครับวางแผนรายจ่ายช่วงกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนก็มีสภาพคล่องที่ดีครับมีเงินเหลือกินและเก็บเป็นทรัพย์สินได้ครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวช่วงเดือนปัตตนิคู่ครองคนรักช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ครับความรักโดยรวมช่วงนี้ถือว่า ดีมากๆเลยครับกลับมาดีขึ้นแล้วครับเป็นความรักที่มีการพูดคุยกันมากขึ้นใส่ใจดูแลกันมากขึ้น รวมทั้งมีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคุณแล้วก็พัฒนาตัวคุณเองนะครับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวที่ดีได้นะครับ และนับจากวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะครับ ความรักก็เป็นความรักที่ดียิ่งกว่าเดิมครับยังส่งเสริมหน้าที่การงานให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับดูดาวรักใหม่แล้วก็ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์หรือว่ามีการอาจจะพบรักทางไกลพบรักออนไลน์ก็ได้แต่ทีนี้ก็ต้อง พูดคุยแล้วก็ดูใจกันยาวสักระยะนะครับดาวรักใหม่ก็ถือว่าเป็นดาวที่เข้มแข็ง แล้วก็แนะนำว่านับจากวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวแห่งความรักก็ดีแล้วก็ดาววาสนาแห่งรักใหม่ก็ถือว่าเปิดแล้วนะครับถ้าเข้ามาช่วงนี้มีเกณฑ์เข้ามาแล้วส่งเสริมหน้าที่การงานแล้วก็การทำมาหาเงินให้กับคุณด้วยนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเปิดใจคุยกันได้ครับ กระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพ ติดลายม้าต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และกระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ สรุปดวงรายปักษ์นะครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ การงานโดยรวมถือว่าดีมากๆเลยนะครับ มีโอกาสก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีเกณฑ์สูงนะครับ การเงินถือว่าดีมากนะครับ รวมถึงมีสภาพคล่องที่ดี โชคลาภทางการเงินด้วย แล้วก็ความรักโดยรวมถือว่าดีสุขสมหวังครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีธนูครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า ธนูดวงดีทุกเรื่อง ขอให้ท่านดวงดีทุกเรื่องเลยนะครับ การงานก็ดีมีความก้าวหน้า การเงินก็ดีมีทรัพย์สิน ความรักก็ดี โชคลาภเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ